สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงสินเชื่อ Happy Plan นะครับที่เราเจอในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะครับนะก็มีหลายๆท่านเนี่ยเจอมานะครับแล้วก็ทักเข้ามาสอบถามนะครับก็ดีแล้วครับนะฮะสำหรับสินเชื่อ Happy Plan เนี่ยยุทธเคยทำคลิปวิดีโอไปประมาณครั้งสองครั้งนะครับแจ้งตรงนี้เลยนะครับว่าสินเชื่อ Happy Plan นะครับเป็นมิจฉาชีพแอบอ้างนะนะครับเป็นมิจฉาชีพที่หลอกให้โอนเงินก่อนนะครับต้องระวังให้ดีนะครับนะฮะไม่ว่าคุณจะสมัครทางไหนคลิกเข้าไปทางไหนก็แล้วแต่นะครับมันก็จะพาคุณไปพูดคุยกันทางไลน์ นะฮะทางไลน์นะครับพวกนี้หลอกให้โอนเงินก่อนนะฮะมันจะบอกว่าอุ๊ยอนุมัติผ่านแล้วนะฮะห้าหมื่นหนึ่งแสนนะครับ บอกให้คุณน่ะ โอนเงินเข้าบัญชีตัวเองนะครับให้เห็นหน้าบัญชีนะฮะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน หรือ หมื่นห้าพัน เนี่ยเนี่ยยอดยอดพวกนี้นะครับคุ้นมากนะครับเห็นบ่อยนะครับ จริงอยู่นะครับมันไม่ได้อันตรายอะไรเลยนะครับถ้าคุณโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองนะฮะเงินมันจะไปไหนได้ถูกไหมแต่ทีเนี้ย คุณอยากได้เงินก้อนห้าหมื่นหนึ่งแสนอย่างที่ผมบอกอ่ะ คุณก็ต้องทำตามนู่นนี่นั่นอ่ะทำตามขั้นตอนต่อๆไปและทีเนี้ยเงินเราจะไปเหลืออะไรถ้าเราทำตามขั้นตอนของพวกมิจฉาชีพที่หลอกให้โอนเงินก่อน ทีนี้คุณกลัวเนาะว่าข้อมูลอะไรหลักฐานอะไรทุกอย่างเนี่ยที่คุณกรอกข้อมูลลงไปเนี่ยตามรูปภาพเนี่ยนะครับไอ้พวกนี้มันเป็นเอกสารปลอมนะครับหนังสือสัญญาปลอมคือปลอมหมดอะถ้าเป็นคำว่ามิจฉาชีพอะนะคุณไม่ต้องกลัวเลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเออถ้าเรากลัวเรื่องหลักฐานอะไรพวกนี้มันจะเอ่อเข้าไปสู่มือพวกเอ่อมิจฉาชีพอะไรต่างๆนะครับนะฮะ ก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ได้นะครับว่าข้อมูลพวกนี้ถ้ามันเอาไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมายนะครับเราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้นะฮะทำบัตรประชาชนใหม่ก็ได้อะไรก็ได้ นะฮะ แล้วทีเนี้ย หลายๆท่านเนี่ยกลัว ว่าจะมันจะยกเลิกสัญญาอะไรไม่ได้เลยจะโดนขู่ฟ้องร้องดำเนินคดีคุณไม่ต้องกลัวนะครับมันทำไม่ได้ไอ้พวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพมันเป็นโจรมันจะทำได้ยังไง ผมขออย่างเดียวว่าคุณน่ะอย่าโอนเงินก่อนอย่าหลงเชื่อนะฮะไม่มีสินเชื่อใดๆให้โอนเงินก่อนย้ำเลยนะฮะ วิธีแก้ง่ายๆนะครับ บล็อกไลน์ก็ไม่ต้องคุย โทรมาก็ตัดสายนะครับถ้ารู้ว่ามันเป็นพวกไอ้ Happy Plan เนี่ยนะฮะแอบอ้างทั้งนั้นมิจฉาชีพอะบล็อกไลน์ไปเลยนะไม่ต้องคุยต่อจบไม่เสียเงินด้วยนะฮะแล้วก็อีกสินเชื่อหนึ่งนะครับที่มีสอบถามกันเข้ามานะครับสินเชื่อ loan fox มันก็เหมือนแอปอื่นๆทั่วไปนะครับที่ดอกเบี้ยสูงนะครับนอกระบบนะ loan fox ก็เป็นสินเชื่อเถื่อนเหมือนเหมือนกันเหมือนแอปอื่นๆนั่นแหละนะครับทีนี้มันข่มขู่มาว่าเออถ้าเราไม่จ่ายนะ จะเอาบัตรประชาชนเราไปกู้สินเชื่ออื่นๆให้เราเป็นหนี้เออหลักพันจนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน คุณไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ยว่ามันเป็นสินเชื่อมิจฉาชีพ สินเชื่อเถื่อน นะฮะมันไม่มีสินเชื่อใดๆหรอกที่ถูกกฎหมายอ่ะที่เขาจะมาทำกันแบบนี้ อะไรจะต้องเอาไปกู้กู้คนอื่นให้มันเป็นหนี้เพิ่มเหรอ เอาไปกู้อย่างนี้อย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่าเถื่อน เออนะมันเรียกว่าเถื่อนเลยไม่ใช่ถูกกฎหมายแล้วถ้าทำแบบเนี้ยมันไม่มีสินเชื่อธนาคารไหนๆที่ถูกกฎหมายมาทำกันแบบนี้หรอกเอาไปกู้ให้เป็นหนี้อย่างนี้เหรอ ไร้สาระมากนะครับไม่ต้องกลัวครับนะฮะบิดไปได้เลยนะครับสินเชื่อพวกนี้นะครับผมก็ย้ำเสมอนะครับนะเราต้องเอ่อวิเคราะห์ดีๆนะครับมีสตินะครับห้ามกลัวอย่าจิตตกง่ายๆนะครับสำหรับพวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับผมเตือนไว้เลยนะนะครับใครที่ยังกู้แอปพวกนี้อยู่นะครับ บิดได้เลยครับนะผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นหนี้ เป็นหนี้เพิ่มอ่ะ นะฮะแล้วก็สินเชื่อไอ้พวกหลอกให้โอนเงินก่อนเนี่ยชอบพูดคุยกันทางไลน์จำไว้เลยนะครับนะไม่มีสินเชื่อไหนเขามาคุยกันแบบนี้ทางไลน์อย่างนี้หรอกไม่มีครับ อ่ะตามนี้แล้วกันครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับในทุกๆช่องทางนะครับที่ยุทธเตือนภัยนะฮะในเรื่องของแอปเงินกู้หรือว่าในเรื่องของมิจฉาชีพต่างๆครับ